ตอนนี้กำลังเสียเกล็ดปลาจ้ะ เสียเกล็ดปลาแล้ว แล้วเขาสิไปเกลือไก่จ้ะ คันบ่ฟ้าวเสียเกล็ดออกกะ เดี๋ยวปลาสิเน่าก่อนพี่น้องล่ะ ปลากระแยง ปลากระแยงตัวบ่ใหญ่จ้ะ เอาเสียเกล็ดแล้วแล้ว แล้วก็เสียน เขาสิตัดหัวจ้ะ ตัดหัวออก นี่แหละปลากระแยง เอาแช่น้ำแข็งไว้อยู่จ้ะ ตอนนี้กำลังเสียเกล็ด ซุมนี่เสียเกล็ดแล้วแล้ว นี่ค่ะ ซุมนี่ถอดเกล็ดแล้วแล้ว ถอดเกล็ดแล้วแล้ว แล้วก็เทียนตัดหัวจ้ะ สมเจ้าคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่
โอ้ย ลูกแม่เอ้ย
ถ้าเอาปลาออกดะออกแหปลามือสองนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปแจ้งเพิ่น แจ้งเพิ่นตัวบัตรเสีย น่ะใส่ถุงเขียว ย่างมามันยังฟูลงน้ำ ออกได้สือ ออกได้ยังไงนะ หูดปากอย่างดี ชั่วขึ้นฟังเดี๋ยวว่ามันบัตรไผเอาซั่น พวกในถุงเจ้าของ มันออกได้ยังไงบ่หูดปากมาอย่างดี
แล้วป่ะ สิได้ลงยืนอยู่พี้แหละห้อง เนี่ย ลงยืนว่างพี้แหละ
เนี่ยยืนค่อยยืนได้ ยืนฟังบ่ได้เลย
แม่น สิได้ยืนพี้ละ
เอาไปซิวใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย เออ มันเป็นแกนๆ เนาะ เป็นแกนเหยียบเลย มือตะลายตะลายลง
มองยืนมันสิได้ยืนเหรอ
แม่ใต้กอไผ่นี่มีเด้ อันนั้นเพิ่นเอา มึงนี่เฮามาเอาแม่
ตัวเฮาเหรอนะติ นี่เหอะตัวพอกอดหมองหัน เนี่ยข้างหน้าสะดุ้งข่อย โอ้ ก็ดอันปุดปะเนอะ เนี่ย ปลาอยู่ไกลเติบอยู่ จักเพิ่นสิลงจักโมงบุ แต่ว่าเฮาเตรียมละ สิหมานบ่หมาน มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ สิเอาปลาใหญ่ฝาก หรือสิได้เอาปลาน้อยฝาก ทางพี้บ่มีไผได้หยังเลย ฮ้องบ่ได้ บ่มีแนวฮ้อง
เอามาฆ่าปลาไผ่เถอะ เอามาฆ่าปลาไผ่เถอะ
บ่ได้ยังมาบอกแล้วเราบ่ฟัง
เอาถ้าแม่รอด
นั่น
เมื่อยเราใหญ่รถ
ข่อยเลยไอ้ขวด ง่ายดูๆ มันข่อยเลย แน่ แน่ ได้ปลายังแย่หรอ นั่น นั่น
เมื่อเบิ่งไฟ เมื่อเบิ่งไฟ อย่าพากันอยู่ในน้ำ มันเมื่อย มันล้า มันมืด มันม่น
เข้ามา เข้ามานอน นอน นอนติ สิแตกบ่ติ มันน้ำเลิกค่ะ
ปลาสูด
เอาไผเสยน่ะ เอาไผเสยน่ะ
เฮ้ย ยังบ่ติ
แหบ่แตก โอ้ย บ่ถืกบังไผกับแหอยู่น่ะ บ่ถืกกัน
ตัวหนึ่ง
โอ้ย ดึงเอาก็ได้ตัว
เอาแล้วล่ะ
ข่อยว่าสิบอก
ตกใจไหม ปลาคนข้างหลังเจ้าของ ตกใจ ตกใจปลาเจ้าของดิน โอ้ย ขาว ขาว ขาว
มายกปลาขาวจ้ะ ยับออกจากหมู่เพิ่นมา มันเป็นหางหอดสุดห้วย เขาเจ้าว่าน้ำเลิกได้หลาย แต่ว่าเฮาก็ได้ย้ายออกมา ยับมาทางพี้ มายกเอาปลาขาว ปลาขาวก็บ่ตัวใหญ่ดอกค่ะ ปลาขาวน้อยละ 2 เซนแหละ ถืกอยู่จ้ะ บาดละโตสองโต บางบาดก็สี่โตห้าโตแล้วแต่ ยกไหล่ลัดกัน หม่องนี้มันน้ำตื้น แต่หม่องยกอยู่พุ้น โอ้ย น้ำเลิก ยับออก เขาเจ้าก็ได้อยู่ เขาเจ้าลงกลางได้เนาะ ปลามันสิมาเป็นโซนเลยจ้ะ มันบ่ไปทั่วไปแหม เพิ่นหว่านแหตื้นแล้วน้ำเลิกมันก็บ่มา มันก็โง่ขึ้นไปอยู่หม่องมันเคยอยู่ มันเป็นส่วนมากเป็นปลาขาว ไอ้ที่มันเป็นปลาขาวกลุ่มเป็นไปเป็นหมู่แหมพี่น้อง มันก็เลยบ่แตกหมู่ออกมาหาเฮา ถ้าปลาขาวธรรมดาเฮานี่มันสิไปทั่ว ตื่นแหแล้วมันก็สิแล่นหน้าแล่นหลัง ก็เลยพากันยับออกมา แล้วก็พากันมาเจ้าเอา ย่าง บ่แม่นย่างนะแหม ย่างเจ้าช่วงเทิง นำกันสี่ห้าคนแหละ ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ ช่วงยาวอยู่จ้ะ ความยาวก็ประมาณนั้น 200 เมตร 300 เมตรน่ะ หมู่เพิ่นก็ย่างไปทางเทิง เฮาย่างอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าอยู่อันหม่องน้ำเลิกคนหลายจ้ะ หลาย หลาย เขาเจ้าก็ได้หลายคือว่าล่ะว่า เฮาก็อันมาอยู่หม่องนี้ก็ได้ อันน้ำน้อยก็ปลาน้อยคือว่าล่ะ ตัวน้อยพร้อม มีแต่ปลาขาวจ้ะ ปลาขาวหัวแข็ง ปลาขาวกลุ่ม คั่วตากเท่านั้น คั่วตากเฮ็ดส้มแหน่ หรือว่าเอาหมักแล้วก็เอาใส่ตู้น็อกไว้ ไว้ถ้าออกมาปิ้ง ซุมื้อนี้ก็หากินง่ายเนาะ แต่อยู่ไสก็มี เฮามายกบึดเดียว ส่ำสิกินเฮาก็ได้ละ หม่องมันหลายเฮาไปก็ได้หลาย หม่องได้น้อย มันมีน้อยก็เฮาไปลงก็ได้น้อย มันบ่สวดๆ มันบ่บ่อเลี้ยงแหมจ้ะ อันนี้แม่นบ่อธรรมชาตินะ มันก็เลยบ่มีปลาใหญ่ ใหญ่สุดก็แม่นปลาตองที่เขาเจ้าเอามาปล่อยนำห้วยนำบ้านได้ เกษตรให้มาเนี่ย เขาเจ้าก็ได้อยู่ เฮาก็ได้อยู่ เฮาได้ปลาตะเพียน ปลาตองบ่ได้จักเทื่อดอก แต่ปลาตะเพียน ปลาขาว ปลากด นี่ละ ปลากระแยงละจ้ะ ปลานำบ้านเฮานี่ แต่ว่าที่เขาเจ้าลงบ่อ บ่ค่อยอยากไปลงดอกจ้ะ บ่อเลี้ยง ส่วนมากอันนี้เป็นปลาใหญ่ ปลาซุมปลาเลี้ยง บ่อยาก ปลาน้อยนำบ้านเฮานี่ยังแซ่บกว่า โอ้ย ฮ้อนนะพี่น้อง แดดฮ้อนอยู่เด้จ้ะนี่ บ่ฮ้อน เดี๋ยวเบิ่งคือทรงสิบ่ฮ้อน ฮ้อนอยู่จ้ะ ยกจักหน่อยก็สิพากันเมือแล้วจ้ะ ได้แด่แล้วก็สิเมือเนาะ เอาแต่ปลาขาวจ้ะ ไปถ่าเอาปลาใหญ่นำเพิ่นบ่ได้ดอก ออกแหเพิ่น โอ้ย เป็นตาย้าน ตองแล้วล่ะ ปลาตอง ปลาโด พากันอยากมาหลาย มาแล้วพากันยกบ่ทน บ่ทนคือซุมเขาเจ้าสะดุ้งใหญ่เด้ สะดุ้งใหญ่เขาเจ้าลงกลางเนาะ มีเอาอันขาไปตั้ง เฮายกสะดุ้งน้อยจ้ะ เฮาลงไปบ่ได้ดอก สะดุ้งมันก็หลิบ น้ำตื้นเฮาก็ย่างไล่จั่งซี้ก็ถืก ถืกบาดสามบาดสี่ กล้องเฮาก็เอาตั้งไว้ไกลๆ จ้ะ ฝั่งนี้เนี่ยเอาตั้งได้ ตั้งไว้แล้วเฮาก็ลงไปยก แล้วฝั่งพุ้นตรงกันข้ามยกบ่ได้จ้ะ ตั้งกล้องบ่ได้จ้ะ มันเป็นคูชัน ทางนี้น้ำมันบก มันเป็นซานลง ก็เลยตั้งกล้องได้ แดดฮ้อน หาหม่องเล่นน้ำซะละพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็มา ได้แด่ ลางเทื่อก็ได้หลาย ลางเทื่อก็ได้น้อย แล้วแต่สถานที่ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยไปลงเสียเงินจ้ะ ไปแต่บ่อธรรมชาติ ถ้าลงเสียเงินก็คือบ่อธรรมชาติ ถ้าบ่อเลี้ยงบ่เอา ถึงสิเสียเงินก็อันบ่อปลาธรรมชาตินี่ก็โอเคอยู่ พวกปลาขาว ปลากด ปลากระแยงจั่งซี้ ปลาขาวอีไทยจั่งซี้ มันค่อยแซ่บแหม ไล่คู่กันจ้ะ แต่ว่าคันลงสี่ด่างนี่ พอดีเต็มเลย อันนี้แต่ว่าเขาเจ้าก็ออกก่อนก็มี ถืกอยู่จ้ะ นี่ จั่งซี้ก็ถืกสองโตจ้ะ บ่อนไปยังไดพี่น้องนี่ บ่อนแต่ว่าเขาก็บ่เข้ามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่น่ะ เข้ามาโตสองโต แต่ว่าก็ได้หลายเติบเลยจ้ะ แต่ยกอยู่นี่ ถืกบาดสามบาดสี่เนาะ สิได้วัง เดี๋ยวนี้อยู่ได้ประมาณโล 2 โลแล้วจ้ะ ส่ำนั้นแหละพี่น้อง ปลาขาวน้อยเนาะ ปลาขาว สอนแต่มันถืกสะดุ้งใหญ่เพิ่น โอ้ย สวดสวด อันนี้เฮาก็ถืกบาดสามบาดสี่ก็โอเคแล้ว ส่ำนี่ สะดุ้งเฮาน้อย นี่ก็ถืกสามโต ยกโดนเติบแล้วจ้ะ บ่โดนนะ โดนเติบละ ประมาณ 10 กว่านาทีละ ยกไปจั่งซี้ก็ ลางบาดก็ถืก ลางบาดก็บ่ถืก ลางบาดนี้สิมีจักโต บ่มีจักโตเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มาจั่งใดล่ะ ข้อยบ่เข้า อุตส่าห์ย่องว่าหั่นว่า อันถืกบาดละโตสองโตอยู่ แต่ว่าถ่ายใกล้บ่ได้เด้อจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ มันเฮ็ดผู้เดียวนะ มานำกันจั่งซี้ มันบ่มีผู้ถ่ายให้ คันมีผู้ถ่ายให้ มันลงไปบ่ได้ ไปถ่ายบ่ได้แหมพี่น้อง มันบ่มีผู้ถ่ายให้ เฮามานำกันสองคน เฮายกนำกันทั้งสองคน ทีแรกว่าสิบ่ยกล่ะ สิให้ผู้หนึ่งยกล่ะ เจ้าของสิบ่ยก ก็อดบ่ได้คือเก่า อยากยก ถ้าสถานที่เหมาะที่ว่าเฮาตั้งกล้องได้ หม่องที่ว่าปลามันหลาย ที่เฮาตั้งกล้องก็โอเคอยู่ อันนี้เฮามาไล่ก็เลยย้าย โดนๆ ย้ายเอา ลางเทื่อก็ใส่หมู่เพิ่นข้างบนย้ายให้ ซุมหมู่แหเพิ่นน่ะ หมู่เพิ่นว่าจ้างซะว่าซั่น โอ้ย อีพ่อเอ้ย สิเอาเงินไสมาจ้างเนาะ หั่น มันบ่พอได้เท่าใด เฮ็ดไปถ่ายไปเล่นนำซื่อๆ เฮามักหาเนาะ เลยเฮ็ด ไปเกือบบ้านใดเขาลงไปหมด คันลงหนองปลาธรรมชาติ ลางเทื่อก็ได้ ลางเทื่อก็บ่ได้ ก็แล้วแต่สถานที่ ห้วยเขาเจ้าก็ยาวอยู่เด้อจ้ะ มามื้อแรกลงตอนใต้ เพิ่นเก็บ 40 บาท ปลาธรรมชาติ ได้กบตัวหนึ่ง ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ปลาขาวสูตรสองตัว มื้อนี้ งวดนี้เป็นงวดที่สอง งวดที่สองนี่ได้หลายเติบอยู่ ปลาขาว ปลาขาวน้อยนี่แหละจ้ะ ปลาขาวกุ้มนี่แหละ ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่ายกดน วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ ก็ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อน เหงื่อแตก เหงื่อแตก บัดตอนยกมันสิพากันบ่เมื่อยเด้ เซาพุ้นละนะ อันนี้ก็ถืกตัวเดียวเองนะจ้ะนี่ ตัวท่อ 2 นิ้ว 2 นิ้วเฮาก็สินิ้วมือเฮาเนาะจ้ะเนาะ ปลา 2 นิ้ว ปลา 2 เซนแหม บ่แม่นปลา 2 นิ้ว ปลา 2 เซน สะดุ้ง 2 เซน เดี๋ยวยกสะดุ้ง 2 เซน 2 เซน ตัวเอาทันก็ทัน ตัวเอาบ่ทันมันก็รอด ยกเบิ่งก่อนว่ามีบ่ ถืกจักตัว เอ้า เห็น นี่เด้ ได้อยู่พี่น้อง ถืกอยู่จ้า ตัวหนึ่งจ้า เอาของลอยบ่ได้พี่น้อง ถือยากไปมายาก เลยเอาเข้าของน้อยมา แต่ว่าเอาขึ้นไปใส่ถุงไว้แล้วจ้ะ มันว่ามันหนัก เฮาเอาใส่แอวจั่งซี้มันหนักเนาะ เอาใส่ถุงไว้ ใส่ถังน้ำแข็งไว้ เพราะว่าเอาอันรถซาเล้งมา มอไซค์พ่วงมา บ่มานำรถใหญ่เพิ่น มื้อใดคันเฮา เพิ่นไปไกล เฮาก็ฝากสะดุ้งเพิ่น เสียค่ารถซอยเพิ่น เฮาก็เอามอไซค์มานำก้น เฮาอยากมาก่อนเฮาก็มาจั่งซี้นะจ้ะ ถ้าปลาบ่หลายเฮาก็ฟ้าวมาก่อน หมู่เพิ่นอยากยกให้เพิ่นยก แต่มื้อนี้ก็อันสิเมือก่อนเพิ่นอยู่ ยกแล้วแล้วสิเอาสะดุ้งเมือพร้อม เพราะว่าเฮาเอาซาเล้งมา เฮาได้เอาของเฮาเมือ ได้เอาถังน้ำแข็งเฮามาพร้อม มานำกันนี่สามคน ก็ใส่ซาเล้ง แล้วก็มอไซค์ซ้อนกัน ว่าของใส่ซาเล้ง เอาปลา เอาสะดุ้งใส่ซาเล้งจ้ะ มันบ่ไกลจ้ะ ใกล้ๆ บ้าน ห่างกันประมาณ 3 กิโล เพิ่นลงหล้า สงกรานต์เพิ่นมาลง บ่ทันได้ปลาใหญ่เด้อพี่น้อง ได้ปลาใหญ่ตัวเดียว แต่ตอนเจ้าอยู่เท่านี้ ตอนยืนอยู่พุ้น ตอนบ่ไล่ เขาเจ้าก็เมือหลายแล้ว ผู้เขาเจ้าสะดุ้งใหญ่ เขาเจ้ายกพอแล้วนะ อยู่น้ำลึกมันถืกเด้ บ่คือน้ำตื้น น้ำตื้นนี่มันถืกปลาละตัวสองตัว น้ำลึกนี่ โอ้ย เขาเจ้ายกสวดๆ นี่เฮาก็ถือว่าโอเคละ สะดุ้งน้อยเนาะ
โอ้ เสียงคนนี่ซะวะ
เป็นบ่อน้ำ เป็นสาอันอิหยัง เขาเจ้าห้วย เขาเจ้ากั้น
นึกว่าเสียงพี่อีท
ใกล้หนทางเด้จ้ะ
บ่ได้เสียงบักลานี่บ่
เพราะว่าเขาเจ้ามีเถียงนา มีอันนั้น เขาเจ้าไปอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ สมัยนี้บ่คือแต่กี้ เป็นฝายน้ำล้นกั้น
คุณแม่ให้มาไหม
บ่อย บ่ได้ปลา บ่มีปลา แต่ว่าหื้อแม่นเขาเจ้ายกก่อนก็บ่จักว่า แต่ว่าทางเทิงนี่ปลาเต้นดี ปลาน้อยล่ะ ปลาขาว
ไปก็
คุณมาแต่ไหน คุณมากับใคร คุณมากับใคร
อยู่กับใครสิ
อยู่กับใคร
แล้วก็พ่อ มาดูปลา แสดงว่าอยู่บ้านก็พ่อ
รถสวนเฮาหั่นเด้
เออ
เตะอะไรวะ เตะมะพร้าวหรือว่าเตะปลา
หาปลาซิว ฮะ ลงน้ำ ผมเขาอยากมาบ่ล่ะ
ทำไมไม่ถูกอะไรเลย
เขาเจ้าตึกจนว่าดินนั่นหมด
เป็นดินเล่นล่ะ
เขาพากันมาตึก มาลักตึก
หมดแล้วเนาะ
แต่ว่าปลาใหญ่บ่ได้เด้ บ่อนมันขึ้นยามมื้อเช้านี่ โอ้ย มันโดดสวบ
อุ้ย อุ้ย ป้า ป้า เพราะว่ามันอีหยัง ข่อยตั้งมัน มึงเนี่ยพี่ยัง ไปทางนั้นเจ้าเลยเด้อ โอ้ย ข่อยตั้งมันแล้ว มันดึกๆ เพราะว่ามันอันนี้ เขาเด้อเด้อ
ใหญ่เลย
มันเจ้าขึ้นมาหั่น
ลงหรือยัง
ลงละ
จ้า ไปแล้วบ่ อันพากันโง่มา
หมุนอีกละ หมุนอีกละ หมุนตมอีกละ
จ้า
หมุนตมอีกละ หมุนตมอีกละ มันลิง มันลิง มันลิง
เข้าทางกลางสะดุ้งลงเล่นไว้เลยนะ สามสี่ตัว
กับคุณแม่ เออ อยู่กับคุณพ่อ
ยกไปอีกจักหน่อยละ เฮาก็สิกลับแล้วจ้ะ ก็ได้พอกินแล้วล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคลิปใหม่ๆ นำเด้อจ้ะ หากินแบบจั่งซี้ล่ะ ได้มั่งบ่ได้มั่งเนาะ บ่แม่นว่าได้ตลอดเด้พี่น้อง ได้มั่งบ่ได้มั่ง บางเทื่อก็ได้บ่พออันหีบซ้ำไปน่ะ ไปลงนำเพิ่นน่ะ บางเทื่อก็ได้ห้าหกตัว ลางเทื่อน่ะ แล้วแต่ห้วย เพราะว่าห้วยน้ำธรรมชาติ ปลาแถวบ้านเฮานี่ปลาบ่หลาย เพิ่นก็ปล่อยอยู่เด้ ทางหลวงให้มาปล่อย เขาเจ้าก็ปล่อยอยู่ แต่ว่าปลามันลงไป เขาเจ้าอยู่ไปทางบึงแหมพี่น้อง เลาะบ้านเฮามันบ่แม่นบึงเนาะ ไกล ห้วยแถวบ้านเขาเจ้ามันปลาหลายก็โอเคจ้ะ ขอบคุณค่ะ